สวัสดีค่ะ ฟ้า BabyGift ค่ะ ไม่อยากเป็นตะคริวตอนท้องป้องกันยังไงไปดูกันค่ะ พูดถึงตะคริวนะคะ ไม่ใช่ว่าคุณแม่ท้องค่ะที่เกิดเป็นนะคะ แต่ว่าคนปกติค่ะก็สามารถเกิดอาการนี้ได้ค่ะ เวลาเป็นตะคริวนะคะ จะปวดขาค่ะทรมานสุดๆเลยนะคะ หรือว่าบางทีจะปวดช่วงน่องค่ะ ยิ่งคุณแม่ท้องนะคะ ที่เป็นตะคริวค่ะลำบากเหลือเกินเลยค่ะ ท้องก็ใหญ่นะคะ ขยับตัวก็ยากอีกยิ่งเป็นตอนดึกนะคะ จะทำให้คุณแม่นอนไม่หลับค่ะ แล้วก็ทำให้นอนไม่เพียงพออีกด้วยค่ะ วันนี้นะคะฟ้าเลยมาบอกวิธีป้องกันค่ะ การที่คุณแม่นะคะไม่อยากเกิดตะคริวนะคะ หรือไม่อยากเป็นตะคริวค่ะ มีวิธีป้องกันอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะทำไมคุณแม่ท้องนะคะ ถึงเป็นตะคริวนะคะ มีคุณแม่หลายท่านเลยทำไมถึงเวลาท้องเนี่ยต้องเป็นนะคะ จริงๆแล้วค่ะ อาจจะเป็นเพราะค่ะขาดแคลเซียมนะคะ หรือว่ามีฟอสฟอรัสในกระแสเลือดมากจนเกินไปค่ะ จึงทำนะคะให้เกิดตะคริวได้ วันนี้ค่ะเรามาดูวิธีป้องกันนะคะ การเกิดตะคริวของคุณแม่ท้องกันเลยค่ะ การกินอาหารต้านตะคริวค่ะ เป็นการป้องกันนะคะ ให้คุณแม่ค่ะกินแคลเซียมนะคะ เช่นค่ะ งานะคะ ถั่วเหลืองค่ะ ปลาเล็กปลาน้อยนะคะ หรือว่าเป็นอาหารค่ะ ที่ช่วยนะคะ เสริมสร้างแคลเซียมให้กับคุณแม่ค่ะ ต่อมานะคะ คุณแม่ควรดื่มน้ำนะคะ ให้เพียงพอค่ะ ดื่มน้ำให้เยอะๆนะคะ จะช่วยให้ระบบร่างกายของคุณแม่ค่ะ ปรับสมดุลในร่างกายด้วยค่ะ ต่อมานะคะกินอาหารนะคะ ให้เพียงพอไปแล้วใช่ไหมคะ ดื่มน้ำให้มากเพียงพอเช่นเดียวกันนะคะ ต่อมาค่ะ เปลี่ยนนะคะท่านั่งท่าเดินนะคะท่ายืนหรือว่าท่านอนค่ะ คุณแม่นะคะควรแบบเปลี่ยนนะคะ นั่งให้ถูกต้องนะคะ หรือว่าเวลาที่คุณแม่นอนค่ะ ควรนะคะหาหมอนหรือว่าหาผ้าห่มนะคะ มาหนุนตรงช่วงขาคุณแม่ค่ะ ให้สูงกว่าลำตัวสักนิดนึงนะคะ เพื่อให้เลือดค่ะไหลเวียนได้สะดวกอีกด้วยและช่วงนะคะ 2-3 เดือนค่ะ สุดท้ายของการตั้งครรภ์ค่ะ คุณแม่ท้องนะคะ อาจจะเกิดอาการเป็นตะคริวอยู่บ่อยๆค่ะ จะมีปัจจัยหลายๆอย่างเลยค่ะ บางทีนะคะ คุณแม่ค่ะ ท้องใหญ่นะคะ น้ำหนักตัวมากขึ้นค่ะ ก็จะทำให้ขาทั้งสองข้างของคุณแม่นะคะ รับน้ำหนักที่มากเกินไปนะคะ อาจจะไปหดเกร็งนะคะของกล้ามเนื้อค่ะ และเลือดนะคะ อาจจะไหลเวียนไม่สะดวกอีกด้วยค่ะ คุณแม่นะคะควรหาค่ะ อาหารจำพวกแคลเซียมนะคะ เป็นพวกนมนะคะ อาหารปลาเล็กปลาน้อยนะคะ หรือว่าจะเป็นถั่วเหลืองนะคะ ที่พูดไปเมื่อตอนต้นค่ะ สามารถรับประทานนะคะ และเปลี่ยนท่านั่งท่ายืนท่าเดินค่ะ เปลี่ยนท่าทางนะคะ ลักษณะต่างๆ ไม่ควรนั่งในท่าซ้ำๆนะคะ และการนอนค่ะ ก็ควรยกขาขึ้นมานะคะ แต่ว่าถ้าคุณแม่ค่ะ รู้สึกว่าฉันทำทุกอย่างแล้วนะคะ แต่ทำไมถึงเป็นตะคริวอยู่นะคะ ก็จะให้คุณพ่อนะคะช่วยค่ะ เป็นการนะคะ ยกนะคะเท้าคุณแม่ขึ้นนะคะ แล้วก็เป็นการบีบค่ะ บีบนวดนะคะ ให้คุณแม่ค่ะ ลดอาการนะคะ หดเกร็งของกล้ามเนื้อค่ะ แค่นี้นะคะก็เป็นการป้องกันค่ะ การที่คุณแม่ท้องนะคะ เป็นตะคริวได้ค่ะวันนี้ฟ้าก็บอกให้ครบเลยนะคะ หวังว่านะคะจะเป็นประโยชน์สำหรับคุณแม่หลาย ๆ ท่านเลยค่ะ ยังไงวันนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดติดตามนะคะ BabyGift Retail นะคะ แล้วก็กดไลค์ด้วยค่ะ ขอบคุณนะคะ และสวัสดีค่ะ